ส่วนหนังสือนี้เราจะนำเรียนท่านผู้ว่าให้ทราบต่อไปนะครับ
แม้จะไม่เจอตัวท่านผู้ว่า แต่น้องๆก็ยังเดินหน้าส่งหนังสือเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั่วทั้งเมืองอุบลให้มาเป็นเครือข่ายแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน งานนี้จึงไม่มีคำว่าท้อครับ เพื่อเป้าหมายที่จะทำให้อุบลราชธานีเป็นจังหวัดนำร่องแห่งแรกของประเทศไทย ในการต่อต้านคอร์รัปชัน
เหนื่อยครับไปหลายทีก็มีองค์กรที่ติดต่อง่ายที่องค์กรที่ติดต่อยากนะครับ แต่เราก็พยายามทำนะครับเพราะว่านี่คือเป็นสิ่งที่มีความหมายมากต่อสังคมของพวกเราครับ
อ้าวน้องกายทำไมยังไม่ออกจากบ้านอีกล่ะครับ เรามีภารกิจต้องทำอีกเยอะเลยนะครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรต้องเริ่มที่ตัวเราด้วยครับ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เท่ซะหล่อจริงๆ
นี่ก็เป็นครอบครัวผมครับ คุณอาแล้วก็คุณแม่ ก็ จะมามอบธงให้ที่นี่ปักไว้ที่ร้านนี่แหละร้านบ้านกลางซอย ธงดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกงครับ อุบลเป็นบ้านเกิดของผม และผมอยากทำสิ่งดีๆให้บ้านเกิดของผม ผมก็จะเริ่มต้นด้วยตัวเองครับ เริ่มต้นที่ตัวผมก่อน เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ให้กำลังใจน้องๆทีม D1 กันไปแล้ว ก็ถึงเวลาของน้องๆทีม D2 กันบ้างครับ หลังจากที่ไปลงพื้นที่และได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงกันไป น้องๆจะทำอะไรกันต่อเราไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้พวกเราจะมาเขียนกันครับว่าจากที่เราลงพื้นที่ได้เจอประสบการณ์จริงๆปัญหาจริงๆเนี่ยเราได้อะไรบ้าง เพื่อจะให้น้องเนี่ยได้อบรมอย่างที่เราอยากจะได้ถูกไหมแล้วเราจะมาเริ่มเขียนหลักสูตรกัน
ลงพื้นที่ปุ๊บก็กลับมาเขียนหลักสูตรปั๊บ ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามือใหม่หัดเขียนอย่างน้องๆทีม D2 เนี่ยจะเขียนหลักสูตรออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร
การที่พวกเราเนี่ยแต่ละคนไม่เคยทำหลักสูตรเลย แล้วก็มารวมตัวกันระดมสมองคิดเราอะแบบต้องคิดว่าเราจะวางแผนยังไงให้หลักสูตรมันสอดคล้องกับเรื่องที่เราทำ นั่นแหละค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอีกอย่างหนึ่ง
D2เย้ เดี๋ยวเราสูตรอันนี้นะเดี๋ยวพวกเราจะไปให้เจ้าที่สาธารณสุขดู ซึ่งพี่เขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของพวกเราก็ต้องลองลุ้นดูว่าเราจะโดนแก้มาเยอะไหมหรือว่าไม่โดนเลย
ยังไม่จะเอาเสื้อไปซักใครจะฝากซักไม่เออ
ซักพรุ่งนี้เช้าตอนมีแดดดีกว่าปะจะได้ไม่ต้องมีกลิ่นอับมันเหม็นนะ
เฮ้ยเชยเดี๋ยวนี้ก็ซักผ้าได้เลยไม่ต้องง้อแดดแล้วจ้ะแถมหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับอะสบายใจได้
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อซัก
ภารกิจรัดตัวจนไม่มีเวลาที่จะซักผ้าตอนกลางวันกันเลยนะครับเนี่ย อย่างเนี้ยถ้าไม่ให้กำลังใจกันคงไม่ได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับได้กันแต่เช้าแบบนี้เป็นไงวันนี้จะไปไหนกันต่อ
ผมจะเอาหลักสูตรที่ช่วยกันเขียนไปให้ที่กระทรวงสาธารณสุขดูครับ ว่าถูกไหมกระบวนการมันเป็นอย่างไรเช็คดู
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งของพวกเรานะครับจะไปขอความสนับสนุนจากพมจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือโทรไปแต่วันนี้คือจะเข้าไปถึงที่เลยครับว่าจะขออะไรบ้างทั้งความร่วมมือต่างๆทุกอย่างเลย
แล้วก็จะไปโรงเรียน
เพื่อไปให้น้องๆเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมกับเราครับ
นะฮะโอเคเตรียมงานได้ดีมากขออวยพรให้น้องๆทำงานสำเร็จนะฮะ คุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับสามารถร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้นะครับโหวตเข้ามาครับพิมพ์ D1 D2 หรือ D3 นะครับโดยเฉพาะน้องๆของผมทีม D2 ทีมนี้นะครับถ้าชื่นชอบโหวตเข้ามาครับที่ 4838600 ทีม D2
รักดี ไม่มีทาง
โอเคแยกย้ายไปทำงานได้
เพื่อความรวดเร็วน้องๆจึงแบ่งทีมเพื่อปฏิบัติภารกิจออกเป็น2กลุ่มครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับว่าหลักสูตรค่ายรักดีที่น้องๆต้องอดหลับอดนอนเขียนกันนั้นจะถูกแก้ไขหรือถูกใจไปดูกัน
ครับอันนี้ป้านายครับอันนี้เป็นแผนที่พวกผมกับเพื่อนๆ D2 เนี่ยร่วมกันเขียน มันอาจจะแบบแปลกๆนะครับเพราะพวกเราไม่ได้พักกันเลยครับ
แปลกสิ แปลกมากเลยโอเค
นอกจากป้านายจะช่วยแก้ไขหลักสูตรค่ายรักดีแล้วก็ยังแนะนำการทำกิจกรรมให้กับน้องๆเพื่อให้การเข้าค่ายในครั้งนี้เกิดประสิทธิผลมากที่สุดครับ
เอาละครับนี่คือแผนอันใหม่นะครับที่ป้านายเขาเรียกว่าลายแทงนะครับ นี่จะเป็นทางไปสู่ขุมสมบัติให้น้องๆได้ความรู้ในค่ายของพวกเรานะครับ
หลักสูตรค่ายรักดีเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูฝั่งของน้องกุ้งกันบ้างดีกว่าครับว่าการขอความสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกในการจัดกิจกรรมค่ายรักดีในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่
ได้ทราบข่าวคราวของโครงการนี้มาบ้างนะคะจากสื่อมวลชนแล้วก็ได้มีโอกาสได้รับชม นะคะในรายการที่ผ่านมาเป็นโครงการที่ดีนะคะก็ยินดีสนับสนุนตรงนี้ค่ะ
พอท่านพจ.ตอบตกลงให้การสนับสนุนพวกเราครับรู้สึก ดีใจมากเลยเพราะว่าทำให้ค่ายของเราเนี่ย มีความฝันใกล้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว
ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับภารกิจในครึ่งแรกภารกิจต่อไปน้องๆทีม D2 จะต้องเดินทางไปโรงเรียนต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์และเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมค่ายรักดี
วันนี้พี่จะมาทำการประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเนี่ย มีส่วนร่วมในโครงการพี่พี่จะให้พวกน้องๆลงชื่อแต่พี่จะไม่บังคับครับ
พวกผมไม่สามารถที่จะไปได้คือพวกผมติดสอบ เลยไม่สามารถที่จะไปเข้าค่ายกับพวกพี่ได้ครับ
ตอนแรกที่หนูไปแล้วน้องๆบอกว่าติดสอบแล้วทีเนี้ยเราจะเอาเด็กที่ไหนไปเข้าร่วมโครงการล่ะทั้งที่แบบน้องก็สนใจที่จะไปอะค่ะ
หลังจากน้องๆทีม D3 ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกเล็กแล้วน้องๆก็ต้องเตรียมไปประชาสัมพันธ์โครงการตามที่ต่างๆ
ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งหล่อๆเก๋ๆชิวๆที่สถานีวิทยุเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะน้องแบนครับไม่ยอมให้เข้าไปด้วยก็เป็นว่าตอนนี้นะครับน้องๆก็เราก็กำลังจะเข้าหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วเพื่อไปประชาสัมพันธ์ภารกิจที่ต้องมาทำที่สงขลาก็หวังว่าชาวสงขลาเนี่ยจะให้กำลังใจและก็ส่งกำลังใจมาให้น้องๆเราเยอะๆกันเลยกันตอนนี้ลองไปดูบรรยากาศข้างในห้องส่งกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
งานนี้น้องๆของเรามาถูกทางแล้วครับที่ใช้สื่อมวลชนมาช่วยประชาสัมพันธ์งานและโครงการถมทะเลเพราะสถานีวิทยุแห่งนี้มีผู้ฟังครอบคลุมทั่ว 14 จังหวัดภาคใต้เลยทีเดียว
คำว่าเสพดีไม่เสพยา
ใช่ค่ะ
โครงการนี้มีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างครับ
เรามีแนวคิดว่าอยากจะ ชวนกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เสี่ยงจะติดยาเสพติด มาร่วมทำความดีด้วยกันนะครับเพื่อที่ให้ความดีเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้เขาไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
ยาเสพติดเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับประเทศครับเป็นปัญหาที่เกิดจากคนนะครับ คือเราเลยคิดว่าปัญหาพวกนี้เราควรจะเปลี่ยนที่คนนะครับ
วันนี้ที่เรามาก็คือเราจะมาหาเครือข่ายในทั่วทั้งภาคใต้ประกาศเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงที่จะบอกให้มวลชนในทั้งภาคใต้เนี่ยมาร่วมกันเสพความดีพร้อมกับพวกเรา
น้องจอยมีอะไรจะให้กำลังใจหรือว่าจะพูดเรื่องยาเสพติดนะน้องจอยจะให้ข้อคิดยังไงบ้าง
ก็อยากให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ห่างไกลยาเสพติดนะคะอยากให้เอาเวลาว่าง มาช่วยกันทำความดีอะค่ะ
จากการมาประชาสัมพันธ์โครงการของน้องๆ D3 ก็มีผู้ฟังให้ความสนใจโทรกันเข้ามาหลายสายเลยทีเดียว
ได้ฟังน้องๆลูกๆเขาพูดแล้วเป็นมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ปลาบปลื้มแทนเด็กๆนะคะแทนรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ
ใช่ใช่
แต่ก็ยังน้อยใจอยู่นิดหนึ่งว่า อะไรอะไรก็จะให้วัยรุ่นวัยเด็กวัยเยาว์เป็นผู้มาริเริ่มต่อต้านแต่ผู้ใหญ่ยังรังแกเด็กอยู่เลยนะคะ
ใช่
ทำสูบบุหรี่กินเหล้าอย่างนี้เป็นตัวอย่างให้เด็กทุกวันทุกวันทุกวันขอเอาใจเด็กๆทุกคนนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอีกสายหนึ่งครับอีกสายหนึ่งนะครับสวัสดีครับจากไหนครับ
พี่น้อยนะคะขอสวัสดีลูกๆนะเจ้าไม่ว่าจะคนเหนือเหมือนกันเจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่ว่ามีความรู้สึกว่าภูมิใจว่าคนในบ้านเราอ่ะแล้วจะมอบเงินให้ 1,000 บาทนะคะ
ครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
สองมือ
ตื้นตันใจครับเป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะมีคนแบบว่าโทรกระแสตอบรับดีมากครับไม่คิดว่าจะได้1,000เลยตกใจเลยเขาให้ คนสงขลาใจดีมาก
บอกแล้วคนสงขลาใจดีไม่พอสวยด้วยน่ารักด้วยเห็นไหม ช่วยสนับสนุนโครงการของพวกเราเสพดีไม่เสพยาน่ารักปะ
เซอร์ไพรส์อ่ะไม่เคยจัดรายการวิทยุแล้วมีคนโทรเข้ามาให้แล้วนี่โทรเข้ามาให้กำลังใจ
แล้วสดๆด้วยนะ
สดๆด้วย
หลายสายด้วย
ใช่
ถ้าเวลาอีกสัก3 ชั่วโมงนี่คือนั่งต่อ3 ชั่วโมง
คงได้30,000
ได้เป็นแสนคนสงขลานอกจากจะหน้าตาดีและใจดีด้วย
และนี่แหละครับโฉมหน้าของป้าน้อยใจดีที่พอล้างจานเสร็จก็รีบบึ่งมอเตอร์ไซค์มามอบเงินให้น้องๆกันถึงที่เลยทีเดียว ช่วงที่แล้วน้องๆได้รับฟังเรื่องราวของ